สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการเช็คนะครับว่าหมึก ของเครื่องปรินเตอร์ Ricoh ในรุ่น SPC 240SF นะครับหรือว่า SPC 250SF SPC 242SF นะครับ คือ ต้องลงท้ายด้วยประมาณ SF นะครับ ตัวนี้มันจะมีหัวสแกนนะครับ รุ่นนี้จะมีการเช็คว่าหมึกเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ มีวิธีการเช็คอยู่นะครับ เพราะว่าเห็นมี ลูกค้าหลายท่านอยากจะ ทราบวิธีการนะครับว่า เช็คหมึกหมดจะเช็คยังไงว่าหมึกมันจะหมดหรือว่าใกล้จะหมดหรือยังนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้หน้าจอมันจะขึ้นมาอยู่แค่นี้นะครับ มันจะไม่รู้ว่าหมึกมันจะหมด หรือว่าใกล้หรือยังครับ วิธีการเช็คก็คือนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ เรียกว่าปุ่มเมนูนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ กดลูกศรเลื่อนลงมานะครับ จนเจอคำว่า Print Read Report แล้วก็โอเคเข้าไปครับ แล้วก็กดลูกศรเลื่อนลงครับ เลื่อนไปจนเจอ Maintenance Page นะครับ กดปุ่มโอเคครับ ก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ Yes เครื่องมันจะขึ้นเป็น processing นะครับ สักพักหนึ่งครับผม มันก็จะ print เองจะเป็นใบ maintenance page ออกมานะครับ maintenance page นี้มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ เช็คดูว่า หมึกจางหมึกซีดหมึกเป็นขีด สีไหนที่มีปัญหานะครับ ก็จะเช็คได้จากตัวนี้ครับ ก็จะพิมพ์ออกมานะครับผมรอสักพักหนึ่ง ออกมาแล้วนะครับผม ก็จะมีเป็นสีนะครับ อันนี้เราเช็คได้นะครับว่า หมึกเราสีไหนที่มันเป็นเส้นอยู่นะครับ ปริมาณการพิมพ์ตั้งแต่ใช้เครื่องมา กี่แผ่นนะครับ เพจ total นะครับ 337 ก็คือ 337 แผ่น แล้วก็ color 260 แล้วก็เป็นปริ้นขาวดำก็คือ 77 แผ่นนะครับ มาดูตัวที่สำคัญนะครับคือตัวนี้ว่า หมึกที่เป็นสีดำ black นะครับ magenta yellow cyan หมึกตัวไหนนี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ก็หมึกก็ยังเต็มอยู่ 100% นะครับ ถ้ามีปัญหา ก็จะดูข้างล่างครับว่า มันขึ้นโค้ดอะไรนะครับ เป็นประวัติย้อนหลังของเครื่อง นี่สำหรับช่างเขาจะดูนะครับ ส่วนตัวนี้ลูกค้าดูได้นะครับว่าหมึกเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าขีดสีดำมันลดลงแต่ละสีนะครับ ก็ตามปริมาณของมัน ลดออกไป 1 ขีดก็เหลืออยู่ 75% ลดลงไป2ขีดก็จะเหลือ 50% นะครับ ลดลงไป ตามขีดของมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนั้นๆนะครับ อันนี้คือการปริ้นนะครับ ลองปริ้นดูนะครับผม อันนี้จาก nowtoner นะครับ สนใจหมึกหรือว่าผลิตภัณฑ์ของ Ricoh นะครับ เกี่ยวกับอะไหล่หรือว่าหมึกเทียบเท่าก็ติดต่อมาได้นะครับ 0870977081 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์ 0870035972 ปรึกษาเรื่องเครื่อง Ricoh ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ